หากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือมีคนรู้จักที่ปวดหัวเข่า แล้วยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ระวังคุณจะโดนหลอกนะครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สักกเดช ลิ้มมหาคุณ หรือว่าหมอปังนะครับ หมอเป็นหมอที่รักษาคนไข้โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ โรคข้อเข่าเสื่อมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นโรคที่เรื้อรัง แล้วก็อาการความเสื่อมของข้อเนี่ยจะค่อยๆเป็นมากขึ้นมากขึ้น คนไข้หลายคนก็จะเข้ามาถามผมว่าการรักษาข้อเข่าเสื่อมมันรักษายังไงนะครับ อาจจะได้ยินการโฆษณาชวนเชื่อว่าให้กินคอลลาเจนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในทางงานวิจัยที่รองรับว่าสิ่งที่สามารถชะลอความเสื่อมของข้อเข่าเสื่อมได้ ประกอบไปด้วย หนึ่ง กลูโคซามีนนะครับ ก็คือเป็น ยายาชงที่เป็นซองทานเข้าไปเพื่อบำรุงผิวข้อ สอง ก็คือเป็นยาที่ลดการอักเสบนะครับ เป็นลดสารสื่อการอักเสบในร่างกาย ก็จะช่วย ลดฟรีแรดิคอลในข้อเข่า แล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมได้ และสุดท้ายคือการฉีดน้ำไขข้อเทียม น้ำไขข้อเทียมเนี่ยมีความแตกต่างจากการฉีดสเตียรอยด์นะครับ ถ้าเราฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในข้อเข่า แน่ๆแล้วสเตียรอยด์ออกฤทธิ์ได้เร็ว หลังฉีดคนไข้จะรู้สึก happy นะครับ ก็จะบอกว่าฉีดกับหมอคนนี้สิฉีดแล้วหายทันทีนะครับ อันนี้คือสเตียรอยด์แต่ข้อเสียของสเตียรอยด์คืออะไรรู้ไหมครับ ใช่ สเตียรอยด์นั้นเนี่ยมันจะมี มันจะไปทำลายตัวกระดูกอ่อนผิวข้อนะครับ ดังนั้นถ้าเราฉีดปริมาณเยอะๆหรือฉีดบ่อยๆ มันก็ทำให้กระดูกผิวข้อที่มันยังดีอยู่ มันเปื่อย แล้วก็สึกทำให้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันมันมัน progress ไปได้เร็วมากขึ้น งั้นหมอก็จะแนะนำว่า ในคนไข้ที่ยังไม่ปวดเยอะ อย่าไปฉีดเลยนะครับสเตียรอยด์ก็จะแนะนำให้ทานยามากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการปวดแล้วกินยาแล้วไม่ดีขึ้น คุณอาจจะลองฉีดสเตียรอยด์ดูก็ได้ แต่อย่าฉีดบ่อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อเข่าเสื่อมมันก็จะมีระยะเล็กน้อยปานกลาง แล้วก็ระยะที่รุนแรงถึงขั้นที่ต้องได้การได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ในระยะที่เป็นเล็กน้อยหรือปานกลางเนี่ยนอกจากการฉีดสเตียรอยด์แล้ว การฉีดน้ำไขข้อเทียม หรือว่าการฉีดเกล็ดเลือดก็จะได้ผลดีนะครับ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะลดการอักเสบได้ สามารถที่จะ มีผลในการ ป้องกันไม่ให้กระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยมันเปื่อยหรือว่าเสื่อมได้ด้วยนะครับ และน้ำไขข้อเทียมมันทำมาจากอะไร น้ำไขข้อเทียมนะครับ ปัจจุบันมีอยู่หลายยี่ห้อนะครับที่นำมาขายในประเทศไทยนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่ทำมาจากแบคทีเรียนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือทำมาจากหงอนไก่ กลุ่มที่ทำมาจากแบคทีเรียเป็นที่นิยม เพราะว่า ในคนไข้ที่แพ้สัตว์ปีก หรือว่าแพ้อาหารทะเลก็ยังใช้ตัวนี้ได้อยู่นะครับ โอกาสแพ้น้อยมาก เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ทำมาจากหงอนไก่เนี่ยเราต้องถามดีๆว่าถ้าเกิดคุณแพ้อาหารทะเล หรือคุณแพ้ หงอนไก่ก็มีก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะมีโอกาสที่ฉีดเข้าไปแล้ว ร่างกายจะแพ้เกิดอาการบวมแดงของเข่าได้ อ่ะเราก็รู้แล้วว่ามีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือทำมาจากแบคทีเรีย แล้วก็ทำมาจากหงอนไก่ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดเอ่อ เราเรียกว่าอะไรอะน้ำไขข้อเทียมเนี่ยถ้าเราเอามาดูโมเลกุลมาแล้ว มันก็จะมีโมเลกุลขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ขนาดของโมเลกุลก็จะมีผลต่อการออกฤทธิ์ของน้ำไขข้อเทียม ถ้าโมเลกุลที่เล็กแน่ๆแล้วมันก็จะออกฤทธิ์ได้ แป๊บเดียว ไม่กี่เดือนมันก็สลายไปนะครับ เมื่อเทียบกับโมเลกุลใหญ่ โมเลกุลใหญ่ก็จะอยู่ในร่างกายอยู่ในข้อเข่าได้นานกว่า ก็จะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบ แล้วก็มีฤทธิ์ในการหล่อลื่นได้นานกว่านะครับ อันนี้คือโมเลกุลเล็กกับใหญ่นะครับ ก็เราก็จะทำออกมาในรูปแบบของหลอดฉีดนะครับ มีตั้งแต่ ฉีดสามหลอด หรือว่าฉีดหนึ่งหลอด มันต่างกันยังไงล่ะ ถ้าฉีดสามหลอดก็คือคนไข้ต้องมาฉีดสัปดาห์ละหนึ่ง หนึ่งเข็มนะครับ ไปทั้งหมดสามสัปดาห์ หรือ อาจจะพิจารณาเอาสามหลอดเนี่ยฉีดไปทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าถ้าฉีดทีเดียวเนี่ยปริมาณมันจะ สองบวกสองบวกสองเป็นหกซีซี หลังฉีดบางคนจะรู้สึกว่ามันตึงๆนะครับ ตื้อๆในในเข่า เพราะเพราะว่าปริมาณของน้ำไขข้อเทียมมันเยอะนะครับ ก็ แต่ก็ได้ผลดีเช่นกัน เมื่อเทียบกับอีกประเภทหนึ่งก็คือการที่ฉีดแค่ หนึ่งหลอดนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นโมเลกุลใหญ่นะ มันก็ทำให้ปริมาตรของตัว น้ำไขข้อเทียมเนี่ยปริมาณไม่เยอะมากนะครับ ตั้งแต่สามถึงหกซีซี งั้นการฉีดเข้าไปมันก็อยู่ในร่างกายได้นานกว่า และปริมาณที่มันไม่เยอะ คนไข้ก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันตึงหรือปวดหลังฉีดนะครับ ครับผม ก็ที่คลินิกหมอสักกาเดชนะครับ เราก็มีบริการการฉีดน้ำไขข้อเทียม ทั้งแบบโมเลกุลเล็กที่ฉีดแบบสามหลอด หรือโมเลกุลใหญ่ที่ฉีดแบบเข็มเดียวก็มีนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าคนไข้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมระยะเล็กน้อย หรือเริ่มแรกหรือถึงปานกลางนะครับ การฉีดน้ำไขข้อเทียมเนี่ยดีกว่าการฉีดสเตียรอยด์เพราะว่านอกจากมันจะลดอาการปวดแล้ว มันยังสามารถ ชะลอความเสื่อมของผิวข้อคุณได้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้ที่ผมฉีดน้ำไขข้อเทียมไป หลังฉีดเขาก็จะรู้สึกว่าข้อเข่าเวลาเหยียดงอข้อเข่าก็รู้สึกว่าข้อมันขยับได้คล่องขึ้นลื่นขึ้นนะครับ
รู้สึกว่ามัน อะไรนะแบบมันไม่มีเสียงอะค่ะ เพราะปกติมันเหมือนแบบตรงเนี้ยเวลาที่เราข้อเนี่ยค่ะ มันจะมีเสียงจริงๆค่ะ
หน้านะเอาหน้าเลยนะ เวลาเหยียดงอเข่าตอนแรกจะมีเสียง
เหยียดงอเข่าหรือว่ามันจะมีเสียงแล้วแบบเหมือนมันขัดขัดนะคะแต่นี่มันไม่ขัดอะค่ะ มันโอเคมันเหมือนมันคล่องตัวกว่า
แต่เรื่องอาการปวดมันจะไม่ได้หายทันทีเหมือนกับการฉีดสเตียรอยด์นะครับ อาการปวดเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น บางคนหลังฉีดไปในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรก อาจจะยังมีอาการปวดอยู่นะครับ อาการปวดนั้นอาจจะเกิดจาก การตอบสนองต่อร่างกายได้นะครับ ก็ในช่วงแรกหลังฉีดยาก็แนะนำว่าให้ประคบน้ำแข็ง หรือว่าทานยาลดการอักเสบ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ปวดก็ไม่ต้องทานก็ได้นะครับ ที่สองอาทิตย์ก็จะเริ่มเห็นว่า ผลการรักษามันเริ่มดีขึ้น และผลการรักษาเนี่ยหลังฉีดน้ำไขข้อเทียมจะเทียบเท่ากับการฉีดสเตียรอยด์ที่หนึ่งเดือน แล้วก็มันจะคงดีขึ้นดีขึ้นได้นานกว่าการฉีดสเตียรอยด์ ซึ่งผลการรักษามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพูดกันง่ายๆ ถ้าคุณฉีดสเตียรอยด์คุณก็อาจจะหายปวดประมาณ สองถึงสาม เดือน แต่ถ้าคุณฉีดน้ำไขข้อเทียม คุณอาจจะหายปวดได้นานถึงหกถึงหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ ก็ ก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะแนะนำให้ฉีดน้ำไขข้อเทียมมากกว่า แต่สำหรับคนที่ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันมัน มันเสื่อมจนถึงระยะที่รุนแรงนะครับคำว่ารุนแรงก็คือการที่กระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยมันไม่ไม่มีแล้ว หรือว่ามันหายเป็นปริมาณมาก และน้ำไขข้อเทียมยังมียังสามารถฉีดได้อยู่ไหมนะครับ การฉีดน้ำไขข้อเทียมในกลุ่มนี้ ก็ยังสามารถฉีดได้นะครับ แต่ผลการรักษาก็จะไม่ไม่ได้ดีเหมือนกับในระยะเริ่มแรกของข้อเข่าเสื่อม จากที่ผมบอกว่าฉีดไปอาจจะหายปวดได้หกเดือนถึงหนึ่งปี ถ้าเกิดว่าข้อเข่าของคุณเนี่ยมันเสื่อมเยอะแล้ว มันอาจจะไม่ได้หายปวดจนถึงหกเดือนนะครับ อย่างเงี้ยซึ่งถ้าในกลุ่มนี้เนี่ย ก็จะเชียร์ให้คนไข้ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมมากกว่า เพราะจะได้ผลการรักษาที่หายปวด แล้วก็ได้ผลที่ดีกว่าการฉีดน้ำไขข้อเทียม หรือถ้าเกิดคุณไม่อยากผ่าจริงๆ มันก็มีวิธีการระงับปวดโดยการจี้เลเซอร์นะครับ ก็สามารถทำได้ในคนไข้กลุ่มที่ข้อเข่าเสื่อมมันเป็นระยะรุนแรงแล้ว แล้วก็ไม่อยากผ่าตัด หรือว่าผ่าไม่ได้จริงๆ ผ่าแล้วมีความเสี่ยง ก็สามารถจี้เลเซอร์ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อม ผมรู้ว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่ มันรำคาญต่อชีวิตประจำวัน เพราะว่าเวลาคุณขยับคุณก็ปวดนะครับ หรือ จะทำงานหนักๆก็ไม่ได้ เพราะว่าเจ็บหัวเข่า ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นโรคที่มันจะเป็นรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ถ้าเรารีบรักษาแต่เนิ่นๆนะครับ ตอนที่ผิวข้อยังไม่เสื่อม แล้วก็ชะลอหรือบำรุงผิวข้อไม่ให้ไม่ให้มันเสื่อมเยอะ คุณก็จะสามารถถนอมหัวเข่าของคุณได้ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ผมก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้มากขึ้นนะครับ ว่าเวลาเราไปหาหมอตามคลินิกหรือตามโรงพยาบาล เวลาเขาจะฉีดอะไรเข้าไปในหัวเข่าเรา เราจะได้รู้ว่าเขาฉีดสเตียรอยด์ฉีดน้ำไขข้อเทียม หรือว่าฉีดอย่างอื่นนะครับ ก็ ถ้าเลือกได้เลือกน้ำไขข้อเทียม หรือไม่ก็ฉีดเกล็ดเลือด อันนี้จะดีกว่าการฉีดสเตียรอยด์นะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอฝากคลินิกนะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดเข่า ปวดสะโพก หรือว่าโรคกระดูกทั่วๆไป สามารถเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ ที่คลินิกหมอสักกาเดช คลินิกเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่หางดงนะครับ ที่ตำบลแม่เหียะ อยู่ติดถนนเลยนะครับ ถัดจากปั๊มเชล แล้วก่อนถึงกาดวรุณ ก็สามารถโทรเข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามาถามก็ได้นะครับ ว่าข้อข้อเข่าอาการปวดหัวเข่าอย่างเงี้ยจำเป็นต้องฉีดน้ำไขข้อเทียมไหมนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาหรือว่าไลน์เข้ามาได้ในเบอร์โทรที่แสดงไว้ข้างล่างนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ขอผมก็คิดว่าคลิปที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมใครที่ชอบนะครับ กดฝากกด subscribe หรือกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ